สวัสดีเจ้า ตอนนี้กวางย้ายจังหวัดอีกแล้ว <laughs> ก็อยู่ที่จังหวัด จังหวัด พิจิตรเจ้าเมืองชาละวัน แล้วที่พักของกวางวันเนี้ยอยู่ใกล้กับบึงสีไฟ กวางมาเกยมากำเตื้อเลย ไม่รู้แต่รู้ว่ามันเป็นบึง มันเป็นสวนสาธารณะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เราก็เลยพลาดไม่ได้ที่จะมาเดินเล่น ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเจ้ายอมไม่ได้ เรามาถึงตรงนี้แล้วพลาดไม่ได้ที่กวางจะต้องพาเพื่อนๆพี่ๆมาแอวกันเจ้า เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยมาแล้ว แต่นี่คือครั้งแรกของกกวางนะเข้าหน้ามันอยู่ตรงนู้นนะ อ่ะเข้านี้ก่อนเนาะ อันนี้เขาเข้าตรงประตูข้างนะเจ้า ประตูหน้านี่เห็นอยู่ตรงปูนเห็นมีจระเข้ตัวใหญ่ๆ อยู่ปูน แต่เขาเข้าตีมันใกล้ๆกันเนาะ เห็นบึงนี่ มีความร่มรื่น ร่มเย็น เหมือนสวนสาธารณะที่ฮือคนมาเดินวิ่งออกกำลังกายกันเจ้า บรรยากาศดีขนาดเลย ตอนนี้หกโมงแล้ว เราต้องเข้าใจมาเตียวแอล เดี๋ยวแสงจะหมดเจ้า แต่กี้ถาม ถาม
Reception เขาเรียกว่า reception ได้ไหม
ถาม
พนักงานโรงแรม
นั่นแหละ ถาม ถามคนบริเวณใกล้เคียงเปิ้นบอกว่าที่นี่มันมีเวลาปิดนะ
อือฮึ
มันเปิดตลอด เจ้า แต่ว่าถ้ามากลางค่ำกลางคืนก็อาจจะมืดเนาะ อาจจะมาเห็นวิวที่สวยงาม ตอนนี้เว้ยวิวพระอาทิตย์ตกดินน่ะ ครั้งแรกเลยนะ
เดินกลับมากเลย
<laughs> ครั้งแรกเลยพิจิตรนี่เคย เคยแต่ผ่าน บ่ได้เคยมาพักหรือมาแวะอย่างเลย เป็นครั้งแรกที่มาพักที่พิจิตร แล้วก็ครั้งแรกที่มาที่บึงสีไฟแห่งนี้ แต่กี้ก็ลองถามเปิ้นว่าบึงนี่มีจระเข้กอ เปิ้นว่าตะกอนนะมี แต่ตอนนี้อ่ะอาจจะอยู่ในบึงที่เขาปิด ปิดไม่ให้คนเข้า เอ่อ ตรงนั้นน่ะอาจจะมีอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย พระอาทิตย์สาดแสง พระอาทิตย์สาดแสง นู่นเราต้องไปทางนู่นไหม นู่น มันมีศาลาอยู่กลางน้ำเธอเจ้า
อันนั้นฐานะเก้าดี
ทางซ้ายจะไปศาลาเก้าเหลี่ยม ทางขวาไปรูปปั้นพญาชลวันนี่ไง จากเทศบาลเมืองพิจิตร โอ้ยกว้างมากเลยค่ะ
ศาลานั้นก็สวย
เนอะ อืม แล้วมันมีป้ายอยู่ตรงกลางบึงสีไฟนะ อ๋อ
เรียกขอตัวนี้
นี่ใช่ไหม กวางก็เปลี่ยนเส้นทางมาเดินตรงเขาห้องเหมือนเป็นฟุตบาท ตรงท่าน้ำของบึงสีไฟเลยเจ้าบรรยากาศดีขนาดเลยเป็นช่วงที่พลบค่ำยามเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกเจ้าสาดแสงสีทองส่องประกายกับหน้าแบบระยิบระยับสวยงาม คือก็เห็นหลายๆคนเปิ้นซื้อของกินซื้ออาหารมานั่งกินกันดูพระอาทิตย์ตกดินกันตีบึงนี่เจ้าอุ้ยบรรยากาศดีขนาดเลย ดีใจอ่ะดีใจที่ได้เห็นแต่ยังมีความคิดแรกๆว่าในนี้มีจระเข้อะ <laughs> รู้สึกไหม
หาตั้งแต่มาเมื่อกี้
<laughs> จริงคือแบบเราเข้าเมืองพิจิตรมาแล้วก็แบบเมืองชาละวันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นรูปปั้นจระเข้ ตลอดเส้นทางเลยแล้วก็คิดว่าแบบแถวนี้เหมือนจะมีจระเข้ แต่ข้างหน้านี่เขากำลังปรับปรุงหรือเปล่า เดินได้เนาะแต่สวยเจ้าเป็นโอกาสดีเลยที่ได้แบบเก็บบรรยากาศดีๆที่มาฝากกันตรงด้านขวานี่ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคนมาออกกำลังกายกันเต็มเลยสะอาดสะอ้าน ดูแบบ น่าเดินเล่นเนาะ น่าเดินเล่นเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ นั่งทำสมาธิยังได้เลยสงบเสงี่ยม แบบนก เต็มเลย เนี่ยเสียงนกเนี่ย นี่ก็จะเป็นศาลาริมน้ำเจ้ามีคนให้อาหารป่าด้วย เดี๋ยวตั้งหน้าเฮานี่น่าจะเป็นตังเข้าเหมือนที่กวางเห็นที่บอกกำแรกนี่จะเป็น รูปปั้นพญาชาละวันจระเข้ตัวใหญ่ๆ ได้มาเก็บบรรยากาศดีๆเนาะ แต่ว่ากับอันได้ไปฮือขนมน้องลิงเนาะ แต่ว่าก็มีความรู้สึกแบบ อิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจได้เอาขนมให้น้องลิง วันนี้มาดูบรรยากาศดีๆที่ พิจิตรบึงสีไฟ อืมโล่งดี คนบ่ได้ชุกชุมนี่มีป่าเยอะเลยคือคงเป็นที่ปล่อยป่าแต่เนาะ ยังมีป่า น่ะใช่ไหมปลาน่ะ
ปลาท้าย
เฮ้ย ก็ถ่ายตรงไม่ตายอ่ะ เนี่ยปลาน้อยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยปากปากเจ็บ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 เนี่ย เป็นที่ปล่อยปลาแต่แหละปลาตรงนี้ก็จะเยอะชุกชุม เฮ้ย เฮ้ย ตัวเงินตัวทอง <laughs> นวดจระเข้อยู่ใต้สะพานเนี่ยพี่เบนกำลังว่ายน้ำเลยพี่เบน ตัวเงินตัวทองกำลังว่ายน้ำ ตกใจทีแรกนึกว่าจระเข้ นี่ ว่ายกำลังว่ายมาฝั่งนี้เลยเมื่อกี้
จระเข้น้อย
น่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตกใจสะดุ้งว่าจระเข้ <laughs> จะ <laughs> เนี่ยว่ายแบบอ้วนใช่เนาะ มันแกว่งหางแบบพลิ้วเลยอะ
ตอนแรกเฮ้ยอย่างเงี้ย
ตกใจตอนแรกนึกว่าจระเข้เจอจระเข้จริงเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ตกใจ เฮ้ยสวยเนาะ นี่ไงมีรูปปั้นชาละวัน กับไกรทอง สวยเนาะ ฮ่าย ลมพัดอ่อนๆ กระทบกับหน้าเรา แค่ยืนนิ่งๆอย่างเงี้ยเนาะ ดูน้ำดูพระอาทิตย์อย่างเงี้ย
เหมือนรู้คิวเลย
<laughs> โอ้ยบรรยากาศดีมาก ปลาใหญ่มาก เป็นจุดอภัยทานด้วย ตรงนี้ก็เป็นจุดให้อาหารป่าแล้วก็จุดปล่อยป่าเลยเจ้าก็จะเห็นป่าน้อยใหญ่อยู่เต็มข้างๆศาลานี่เลย เนี่ย ปลาดุกยักษ์ใช่ไหม ปลาดุกรัสเซีย
นี่น่าจะปลาสวาย
มันแบนๆยาวๆนะ
น่าจะใช่ทั้งนั้นนะครับ
มีหลากหลายสายพันธุ์ เนี่ยเนี่ยตัวใหญ่มาก แคทฟิชอะ ฟิชดุก
ปลาแมว
อืม สวยบรรยากาศดี มีความแบบสงบเนาะ มันมีความวุ่นวาย ดูน้ำดูปลา
ดูสัตว์เลย
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย สวย
ใช่ไหม
ถ่ายภาพตรงนี้ได้ไหมให้เห็นน้ำแล้วก็บึงสีไฟอย่างเงี้ย เห็นป้ายบึงสีไฟ ยังไงให้สวย บรรยากาศดีเจ้าค่ะต้องเก็บบรรยากาศก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินใกล้ละแต่กี้ยังอยู่บนเลยเนาะ
อือฮึ
เร็วมากอีกสักสักพอถึงสิบนาทีน่าจะตกละ เจ้าตรงด้านข้างนี่ก็จะมีว่าชาละวันก็เป็นโรคไก่ทองเหมือนใจ
นางวิมาลา
อ๋อชาละวันนี่เป็นผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่ชาวผู้ชายไอ้ชาวเป็นนี่พญาชลวัน
อ๋อมันเป็นเป็นผู้หญิงเนี่ยนี่
ชลวันไปฆ่าเอานางเมียไกรทองมา ก็คือนางวิมาลา
อ๋อ
ก็คือจะมีเป็นเป็นพี่น้องสองพี่น้องอ่ะ
อ๋อ คือ ชาละวัน พญาชาละวันภาวนาศิลป์ คือแปลงร่างเป็นคนใช่ไหมอะไร ชาละวันแปลงร่างเป็นคนแล้วก็ หลงรักผู้หญิงเหรอ
ใช่ก็คือแบบ เราพามา
นี่ป้ายบอกอะไรไป นี่ไงศาลากลางน้ำบึงสีไฟศาลากลางน้ำเป็นสัญลักษณ์คู่บึงสีไฟมานานกว่าเจ็ดสิบปีตั้งอยู่ในบริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พิจิตรโครงสร้างทั่วไปเป็นไม้ทำให้ตัวศาลามีการชำรุดไปตามกาลเวลาเทศบาลพิจิตรจึงดำเนินการปรับปรุงศาลากลางน้ำในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คณะผู้บริหารและสภาเทศบาลเมืองพิจิตรได้อนุมัติงบประมาณในการก่อสร้างศาลาใหม่ทดแทนศาลาเดิมแต่ยังยึดรูปแบบเดิมที่เป็นทรงศาลาไทยประกอบไปด้วยศาลาใหม่หนึ่งหลังศาลาเล็กสองหลังศาลาหกเหลี่ยมจำนวนหนึ่งหลังพร้อมทางเดินเชื่อมต่อศาลากลางน้ำ นี่ไงนี่ไงนี่คือพญาชาละวัน
คือ
ห้ามขึ้น <laughs> เนาะคือถ้าเด็กๆเห็นเขาก็จะแบบไปอยู่ในปากจระเข้อะ
เที่ยวหักอ่ะ
นี่ไงอันนี้ไงพญาชาละวันมาดูป้ายพญาชาละวันหน่อย พญาชาละวัน อ๋อเป็นการก่อสร้าง พญาชาละวันก่อสร้างเมื่อวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบก็ยังไม่เกิดเลย สร้างสำเร็จเมื่อเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบระยะเวลาก่อสร้างแปดเดือนงบประมาณ หกแสน บาทน้ำหนักประมาณหกร้อยตันความยาวจากปากถึงหางจากปากนี่นะถึงหางปูนเดี๋ยวเราต้องไปซูมไกลๆละ สามสิบห้าเมตรความสูงสูงสุดกลางลำตัวสี่เมตรความกว้างวัดจากช่องท้องหกเมตรภายในพญาชาละวันเป็นห้องประชุมฮะ ภายในพญาชาละวันเป็นห้องประชุมขนาด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ที่นั่งเข้าไปข้างในได้เหรอ
ไปดูอ๋อ
อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจังหวัดพิจิตรเริ่มก่อสร้างพญาชาละวันจากตำนานเรื่องไกรทองริเริ่มโดยนายสว่างอินทรนาครองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรในสมัยนั้นและนายพิภพกาญจนะผู้อำนวยการศูนย์ศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดพิจิตร โดยมีหลวงปู่โงน โสระโย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดพิจิตร ผู้ซึ่งแนะนำสถานที่ในการก่อสร้างและประกอบพิธีทางศาสนาพญาชาละวันเป็นส่วนหนึ่งของสวนสมเด็จ เป็นการก่อสร้างเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่าเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา มันมีห้องอยู่ข้างในนั่งได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนว่ะ หรอ แต่ใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ต้องเทียบกับตัวกวางแบบนี้ ต้องเทียบกับตัวกวาง ว้าว ใหญ่มาก ใหญ่ไหม ขอภาพนิ่งหน่อย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้ ลองยืนใกล้เท้าชาละวัน คือแค่เท้าก็แบบยกกวางขึ้นได้อะ เนี่ย ตัวใหญ่มาก พญาชาละวันเจ้า เดินดูนี่คือส่วนหาง ส่วนหางของพญาชาละวันแล้ว จริง มีแอร์ด้วย แต่ไม่รู้ว่าเข้าทางไหน นี่คือทางเข้าเจ้าเปิ้นน่าจะปิดไว้ก่อ ลองเปิดไหม
เกิดมาหลุดแล้วมา
เนาะ มาเปิดดีกว่าเจ้า เดี๋ยวเราจะได้ตรวจ นี่เจ้า ข้างใน ข้างในเนี่ยเป็นห้องประชุมสามารถนั่งได้ สองห้าถึง สามสิบ คนเลย อันนี้คือทางเข้าจริงๆนะ แต่กี้เรา
เข้าตรงหน้าโรงแรม
เข้าตรงข้างนกกระจอกเทศ ข้างหน้ามีนกกระจอกเทศด้วย
ถือว่าเป็นที่พักผ่อนได้เลย
เนาะ
มีแบบ
มีหลากหลาย มีบึง มีสวนสาธารณะ มีที่ปั่นจักรยาน สวย อันนี้ก็คือบริเวณโซนทางเข้านะเจ้า ตะกี้กวางเข้ามาตังข้างเนาะ สวยงามเลยทีเดียวแหละ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดนะ ถ้าใครมาพิจิตรนะเจ้า คือเป็นห้างที่แบบสถานที่ออกกำลังกาย สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีนกกระจอกเทศให้ชมโตยสวยงาม แล้วตอนหน้าก็จะเป็นวงเวียน วงเวียนอยู่ตรงกลาง สวยงามเจ้า เป็นโอกาสดีของกวางเลยตีได้ปากันมาแอวมาพ้อสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองพิจิตรเจ้า แล้วต่อไปกวางไปแอวจะไปแอวที่ไหนแฮมอย่าลืมติดตามชมกวางในตอนต่อไปนะเจ้า แล้วปะกันไหมเจ้า